จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ความไฮเทคความต่างๆ ปีนี้เพิ่มความไฮเทคเพิ่มความอลังการพี่น้องไฮดรอลิก3ตัว เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่ง มาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง
มันก็น่ากลัวอยู่นะ คือน้ำ
ขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> ถึงกับยกมือเฮ็ดดีแท้
มิสยูนิเวิร์ส มันหนักไหมอ่ะเขาบอกว่ามันหนักมากเขาบอกว่ามันหนักแฮง
แม่นหนักสิ อันนี้ก็รุ่นพอนี้อันนี้ขนาดพอดีเนาะ ยังไม่ใหญ่เกินมันจะมีที่ใหญ่กว่านี้ มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ พี่น้องป้าดสูงแฮงพี่น้อง
อู้
ต้นน้ำถ่ายรูป <laughs>
สูงมากเลยอ่ะ
สูงมากไหมต้นน้ำ
สูง สูงแห้งเลยเด้นี่สูงกว่าตรงนี้อีก
ต้นน้ำจะได้ขึ้นนะนี่
จะได้ขึ้นว่าพี่น้อง
ได้ลงตอนไหนนะว่าได้ขึ้นแต่ได้ลงตอนไหนก่อน
<laughs> แต่ลงตอนเพลงจบเหรอ
ว่าได้ขึ้นแล้วได้ลงตอนตายตอนล่ำเรือหมดแล้วคน
ตอนตาย
เออตอน
เมื่อไปแล้ว
โอเคอยู่แข็งแรงมากเลย
เอาอัน
ปกติไฮดรอลิกลำโพงก็ยังเป็นล็อกแรกล็อกแรกอยู่
อันนี้มาใหม่
อืม
ก็ถือว่าลงนิ่ม
พอเฮ็ดข้านจับให้แน่นอน
<laughs>
ข้านจับให้แน่
โอ้ยมันจะไม่สวยไงทำคันจับน่ะ อยากขึ้นบอ
เฮ้ย
ต้นน้ำอยากขึ้นบอแล้วทำไมถึงไม่อยากขึ้นเพราะอะไร
กลัว
กลัวทำไมมันเด่นจะตายใครได้ขึ้นผู้นั้นเด่นได้นี่
แต่อยู่มาสิเนาะให้เดี๋ยว
บอแม้ตอนนั้นเพราะว่ามันคือเล่นเสียงไหลไปแบบนี้ลงไปแบบนี้
ฮึไปเลยเด้อ
เอาบัตรเอ้ยก็อยากขึ้นแต่ต้นน้ำ
อยากขึ้นบอ เคยน่าจะได้ขึ้นแน่นอน
<laughs> เอ้ยอยากขึ้นแต่จะได้ไม่ได้ขึ้น
อ๋อมันเป็นล้อ
มันรอเลื่อนมันก็ดีนะมันเลื่อนได้ด้วย บางวงเขาจะแบบระบบรถเคนยกอ่ะพี่น้องโอ้ย พี่น้องได้มาแล้วเขาก็ต้องทดสอบทดลองนะคะทดลองว่ามันใช้ได้ไหมมันมีความระบบความปลอดภัยแค่ไหนพี่น้องเขาก็ต้องเตรียมพร้อมก่อนค่ะว่าโอเคไหม เพื่อความปลอดภัยได้ของทีมงานจะได้ขึ้นเนาะค่ะเวลาเพิ่นขึ้นเพิ่นก็ เช็คความปลอดภัยพี่น้องนี่ขึ้นแล้วพี่น้อง ปีนี้3ตัวไปเลยเพิ่มความอลังการปังๆพี่น้องว่าสิอยู่ส่วนไหนพี่น้องโปรดติดตามชมได้จ้ะเด้อพี่น้องป๊าด สูงแฮงพี่น้องสูงมากคัก โอ้พี่น้องเกือบมันหอดโดมเกือบมันหอดปลายโดมพี่น้อง กลายครึ่งของโดมเลยพี่ค่ะ
สูงมันแบบหลังคารถอันนั้นเลยอ่ะ
แมน
ฝนเลยอ่ะ
นี่พี่น้องไฮโดรลิกไหมเลยค่ะปีนี้
ปีนี้เราได้ขึ้นไฮดรอลิก
เพิ่มความอลังการให้กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง งานโชว์ต่างๆรูปแบบโชว์ต่างๆปีนี้ไม่ผิดหวังค่ะพี่น้องม่วนคือเก่าค่ะปีนี้นี่3ตัวเลยพี่น้อง
ไม่23ตอน3 ทุ่ม
ตอน3 ทุ่ม
ไม่มีนาฬิกาใบเป็นช่องใบ
23ตอน3 ทุ่มไฮดรอลิกมาเข้า
เออตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันจะมา13นะ23ตอนเช้านะตอนแรกนะ
เออว่ะ
เอกว่ามุ้ยไฮดรอลิกสิมันยังไงสิได้ซ่อมใส่บ่ซั่นเด้
เออจะได้ซ้อมใส่ไฮดรอลิกก่อน
ตอนแรกว่าอ้าวก็เลยว่ากันว่ามา23คักๆมือเปิดวงคักๆซั่นเด้ ก็ดีนะว่าวันนี้ก็เห็น มันก็จะได้มีความพร้อมเนาะ
แมน
เวลาแบบช่วงไหนขึ้นอย่างเงี้ยก็จะได้เตรียมความพร้อม
นักแสดงนักร้องก็จะได้มีความมั่นใจ
แมน
ย่ำขึ้นย่ำลง
แมน
ต้องซ้อมคิวกันด้วย เพราะว่าลำเรื่องก็ยังได้ใส่ไฮดรอลิก
แมน ใส่ให้คุ้มคือสุเพลงมันนี่ถ้าอยากให้คุ้มจริงๆต้องขึ้นทุกเพลง
บ่ถ้าเป็นแบบว่าถ้าให้เราแบบคือของประถมเนาะให้เอาตีนเหยียบเองน่ะมัน
ปฐม แมนมันจะขึ้นเอง
คนที่ขึ้นมันจะรู้จังหวะขึ้นเอง
เอาอันนั้นแบบใช้เท้าเหยียบเอง
ใช่ของปฐม2ตัวน่าจะใช้เท้าเหยียบเอง
เอาขึ้นเลือดแทน
ขึ้นเองไม่มีคนกด
คนขึ้น คนขึ้นเขาจะรู้ว่าเขาขึ้นจังหวะใดจั่งซี้แหม
แมน
โอ้เลิศ
แล้วบัดนี้แม่นแล้วบัดนี้อันนี้ต้องมานั่งกดต้องมาลุ้นจนกดว่า
แล้วบางครั้งไม่รู้นะว่าจะลงแล้วอ่ะ
แม่น
เพราะ แฟนไฮดรอลิก ตื่นเต้น
ตื่นเต้นบอ
เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้อ่ะ นาตาลี มีสลิงอยู่บ่ปีนี้
ทุกปีมันมีนะสลิง
บ่มีบาง
ไม่มีกี่ปีแล้ว
3 ปี
ไม่ปีก่อนมีอยู่ปีแอนอรดีมี
2ปีบ่มี ปีแอนมีแต่ว่าข้อยมานี่2 ปี 3 ปีแล้วบ่มี
แสดงว่าเป็นหลังแอนก็คือไม่มีใช่
แม่น
วันนี้ก็มีพนักงานกดลิฟต์ต่างหาก
นี่แหละมันสิยากพลังงานกดลิฟต์นี่แหละ
ก็ติดจะว่าพนักงานกดลิฟต์
สามคนนะต้องกดนะต้อง standby ทำไมก็เรียกว่าเป็นหยังคือประเทศอันระบบเหยียบคือของวงอื่นเพิ่นที่วงกันพ่อแม่แม่เพิ่นเฮ็ดเนาะ
เหยียบ
เหยียบเอามันขึ้นมาเลยของปฐมนะปีที่แล้วก็ทำระบบเหยียบไฮดรอลิกขึ้นมา กดสวิตช์ปั๊บมันเด้งขึ้นมาเลยเฮ็ดดีดี อันนี้ก็สิยากเด้ฮะเพิ่นบ่อยู่ให้เอื้อนไผแล้วมากดให้บัดนี้ <laughs> ครูปอซะแล้วเป็นผู้กดเนาะ <laughs> ครูปอก็จะเป็นผู้กดไฮดรอลิกเด้ ปีนี้นะให้ครูปอเป็นผู้กด <laughs> แม่ต้องเป็นคนกดนะแม่
ผู้ใดเป็นคนกดก่อน
ครูปอต้องเป็นคนกดเพราะว่า
หายแล้
ปกติครูปอจะเป็นคนหมุนสลิงปีนี้ครูปอก็ต้องเป็นคนกด
ว
มันมีคนกดอยู่
เอาใช่ไหม <laughs> พี่น้อง เสริมสร้างความอลังการครับปีนี้ น้องๆพี่ๆทีมงานก็ตื่นเต้นพี่น้องเพราะว่ามันเป็นปีแรกของไฮดรอลิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องปกติก็จะมีสลิงค่ะ แต่สลิงก็พักใช้งานไป2 ปีค่ะเนื่องจากความปลอดภัยเนาะพี่น้องกระทาเขากระทาสื่อตัวใหม่ยังสิเนาะค่ะมันมีเนาะ คือมันจะเก่าแล้วเราก็ต้องเก็บค่ะอันนี้คือตัวใหม่ค่ะปลอดภัยแน่นอน 100% พี่น้อง นี่ปลอดภัยแน่นอน 100% ค่ะ เป็นไงชูใจตื่นเต้นไหม ชูใจจะได้ขึ้นนะ
เว้ย ได้ขึ้นเอ้ยอ๋อคอนเสิร์ตมั้ง
<laughs>
<laughs> ตื่นเต้นบ่กับตื่นเต้นแล้วเนาะ
เอาล้ำเรื่องก็จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตก็ได้ขึ้นตัว
ตื่นเต้นอีหลี
เอา
อุ้ยเห็นพี่วาวาบอกว่าช่องพี่จอนชั่วโมงครบแล้วเหรอ
มันยังรอมันรออัปเดตอยู่แต่มันก็ครบแล้วแต่ยังรออัปเดตตัวนั้นอยู่ใช่
ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณบ้านฮักชูใจนะคะ
รางวัลคนขยันเลย
ขอบคุณ
ขยันถ่ายก็ได้
ก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นบ้านฮักชูใจบ้านฮักน้องฟิล์มบ้านฮักมานะอังสิแหมที่พักดันเบื้องช่องจอนนี่ให้โคบพี่น้อง <laughs> ตายกันแล้วพี่น้องตายกันแล้วพี่น้อง ขอบคุณนะคะฝากช่องน้องชูใจนะคะฝากช่องน้องชูใจเด้อจอนนี่ลำเพลิน Official ฝากกดติดตามให้จอนในเด้อพี่น้องค่ะจอนนี่ลำเพลิน Official นะคะเขาก็จะมีความเคลื่อนไหวของน้องชูใจน้องฟิล์มน้องมานะสิเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่แม่แน่ ก็เข้าไปซองอยู่เด้เข้าไปซองกันละกันอยู่ สะออน ช่องชูใจ คนเมืองเย็นละหมื่น20,000นั่นสิแม่ ยังมันมีบางคลิปเฉยๆใช่ ใช่ค่ะ
มันต้องมีบุญสักทีแบบ
แมน แมนแมนแมน ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจอนนี่ก็สิขอตัวเนาะค่ะ ขอตัว ไปเตรียมซ้อมเต้นนะคะ ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ